เน็ตโรงเรียนมีปัญหาอีกแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะ เน็ตโรงเรียนมันชอบมีปัญหาตอนเช้าทุกทีเลยแบบไม่โอเค นะ ถ้าสมมติว่ามีโฮมรูมอยู่แล้วมันดับไปนะคะแสดงว่ามันมีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตนะมันไม่ค่อยเสถียรนะ ไม่น่ารักเลย <laughs> วันนี้ มินขอแจ้งก่อนแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้ ฮารุกะขอลานะคะแจ้งลามาลาไปต่างจังหวัด2 วันนะคะก็คือ วันนี้แล้วก็วัน พรุ่งนี้ด้วยนะคะฮารุกะแจ้งลามา2 วันแล้วก็ วันนี้ออเดย์แจ้งลาโฮมรูมนะคะ มีใครที่แจ้งลาอีกช่วงนี้ก็เข้าใจนักเรียนนะถ้ามีการลาเกิดขึ้นเพราะมันเป็นช่วงสิ้นปีจริงๆเราก็ควรจะแบบเตรียมตัวถ้าใครจะไปต่างจังหวัดจริงๆต้องเดินทางตั้งแต่วันนี้แล้ว เพราะว่าถ้านักเรียนไปรอวันพรุ่งนี้ รถติดมากนะวันนี้ตอนเย็นหรือพรุ่งนี้รถติดมากจริงๆ ก็คือเข้าใจเลยว่าสมมติว่าใครจะลาในช่วงนี้คือมิดโอเคเลยแต่ว่าอย่างนี้อะด้วยความเราเป็นครูเนาะเราลาไม่ได้เรามีหน้าที่เรามีความรับผิดชอบที่ต้องสอนนักเรียนก็เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารถติดก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะรถติดปกติมันจะชอบไปหาแม่ปีใหม่จะไปไหว้แม่ที่ลพบุรี ปกตินะถ้าขับรถไปที่ไม่ใช่เทศกาลไม่เกิน2 ชั่วโมงไม่ถึงแล้ว แต่เทศกาลนะไม่เคยขับรถมากสุดประมาณ6 ชั่วโมง จากปทุมไปลพบุรี6 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงคือแบบโอ๊ย เมื่อยขาแล้วเมื่อยขาอีกตะคริวจะกินหลายรอบเลยค่ะต้องแบบแวะปั๊มอะไรอย่างเงี้ย คือรถมันติดแบบติดมากแต่ว่าปีนี้ไม่รู้ว่ามันจะติดขนาดไหนแต่เนี่ยได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้เพื่อนมิตรเดินทางแล้วนะคะที่ลพบุรีเหมือนกันเขาจะไปก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นครูเหมือนเราเขาทำ พวก โรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถลาล่วงหน้าได้อะแต่อย่าง ด้วยความเราเป็นครูเนาะความรับผิดชอบเราสูงไม่ได้นะเราลาไม่ได้เราก็ไปรอลุ้นรถติดเอาวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ โอเควันนี้ เราน่าจะเข้าไม่กี่คนหรอกโฮมรูมอ่ะเพราะว่าหลายๆคนคือแจ้งลามิดมาแล้วยังไงมิดฝากผู้ที่สอนด้วยนะคะว่ามีเพื่อนที่แจ้งลามา ฮารุกะอย่างเงี้ยลาแล้วนะคะไปต่างจังหวัด2 วันเลยวันนี้ด้วยพรุ่งนี้ด้วยนะคะออเดย์น่าจะไม่สะดวกเข้าแค่โฮมรูมแต่ว่าคาบเรียนปกติอาจจะยังเข้าอยู่ทีนี้ มิดยังควร ขอย้ำเรื่องเดิมนะคะเรื่องเกี่ยวกับศูนย์รมผนะคะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเกตกับปุณหรอกเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนดีอยู่แล้วก็จะมีเพื่อนเราบางคนที่ ไม่รู้สึกว่าความใส่ใจในการเรียนของเขาลดลงนะคะมินก็เลยอยากจะย้ำเรื่องนี้ว่าถ้าเราไม่อยากที่จะติดศูนย์รอหรือว่ามผ เราก็ต้องเข้าเรียนให้มันสม่ำเสมอนะคะส่งงานให้มันครบใส่ใจในรายวิชานั้นเรียนเสร็จไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครู หรือไม่ก็ไปหาความรู้ทบทวนเอานะคะ ถ้ามันทบทวนแล้วมันยังไม่ได้จริงๆเปิดใจคุยกับคุณครูที่สอนไปเลยว่าเนี่ยหนูไม่เข้าใจจุดเนี้ยคุณครูอธิบายซ้ำให้หนูอีกรอบหนึ่งได้ไหมนะคะนี่เชื่อว่าคุณครูทุกคนน่ะ เขาก็อยากให้เด็กเข้าใจอยู่แล้วดังนั้นถ้าหนูขอให้เขาช่วยเขาช่วยหนูแน่นอนนะคะและสุดท้ายดูแลสุขภาพตัวเองด้วยถ้าสุขภาพเราไม่พร้อมสมองเรามันก็จะไม่แล่นแล้วพอเวลาที่เราเรียนหรือสอบมันเต็มที่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะทีนี้ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะไม่มีอะไรจะพูดเยอะก็เอาเป็นว่าให้นักเรียนดูแลตัวเองนะไหนปิดปีใหม่ใครไปเที่ยวบ้าง ใครไปเที่ยวที่ไหนบ้าง คุณกลับบ้านไหม ไปไหนเปิดไมค์บอกหน่อยอยากรู้นะคะ ไปเที่ยวไหน
ไปค่ะครั้งนี้
อะไรนะคะ
ไม่ได้ไปอะค่ะ
ไม่ได้ไปใช่ไหมคะโอเคก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ save ตัวเองจากโอไมครอนซึ่งตอนนี้โอไมครอนมาแบบ ลุกหนักมากนะถ้าติดตามข่าวตอนนี้ในประเทศไทยน่าจะ 500-600 คนและโอไมครอนมาแล้วนะคะ มิเชื่อว่า อันนี้แบบเป็นหมอดูเลยนะใช้ทักษะการพยากรณ์เลยว่า เปิดปีใหม่มานะโอไมครอนกระจายทั่วประเทศไทยแน่นอนนะคะมีคลัสเตอร์ใหญ่และไม่รู้ว่า เราจะได้มาเรียน onsite ไหมนะคะอันนี้เป็นการคาดเดาที่มิตรรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดอ่ะมันน่าจะต้องมีเหมือนปีที่แล้วนะคะถ้า เรายังจัดการระบบในเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะคะเกสปิดปีใหม่ไปเที่ยวไหนลูก เกสไปเที่ยวไหน
ไม่รู้ค่ะ
อะไรนะคะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะคะโอเค
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ไปใช่ไหมหรืออาจจะไปก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะไปข้าวไปเที่ยวไหนไหมลูกไปข้าวสิริกัญญา
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านนะคะดีแล้วดีแล้วดูแลตัวเอง save ตัวเองนะคะ อย่างมิตรก็จริงๆอ่ะพูดตรงๆเลยว่าไม่อยากเดินทางนะเอาจริงๆอ่ะแต่ว่า ปีนึงจะหาแม่สักครั้งหนึ่งโดยทุกทีคือต้องกลับไปสิ้นปีอ่ะมันถ้าต่างจังหวัดมันคือวันรวมญาติอะที่แบบว่า แต่ละคนพี่น้องญาติพี่น้องแต่ละคนเขาก็จะกระจายไปแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะเวลาที่ปีใหม่เนี่ยก็จะกลับไปไหว้แม่ร่วมกันไปทำบุญบ้านร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเจอกันบ้างแต่ว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องไปเราก็ save ตัวเองเอาไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถไปในที่ที่คนเยอะๆได้เราไปได้แต่เราต้อง save ตัวเองคือเราต้องใส่แมสเราต้องล้างมือเราก็คืออย่าให้การ์ดมันตกอ่ะเราก็ปลอดภัยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปในที่คนเยอะๆหรือว่าคนน้อยก็ตามแต่เราไม่ใส่แมสเราไม่ล้างมือเราไม่ save ตัวเองอ่ะยังไงมันก็ รอดยาก <laughs> อาจจะใช้คำว่ารอดยาก อ่ะนี้นะคะ ทีนี้ก็ วันนี้ เราจะเรียนอีก2วันวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะส่วนวันศุกร์โรงเรียนทำไม หยุดนะคะ31หยุดดีใจไหมปรบมือมีก็ตบมือเหมือนกันก็ถูกใจสิ่งนี้นะ <laughs> ก็คือ เราจะได้พักผ่อนประมาณ4วันได้31 1 2และ3วันที่3ก็หยุดนะรู้สึกว่าจะเป็นหยุดชดเชยหรือเปล่ามิไม่แน่ใจนะคะ1 2 เอ้ย31 1 2 3ได้4วันนะคะได้4วันแต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไงมิจะแจ้งในไลน์กลุ่มเราอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้ามิจำไม่ผิดวันที่3อ่ะมันรัฐบาลให้หยุดนะคะเป็นวันหยุดชดเชยต้องหยุดเราควรได้หยุดนะ ก็ดูแลตัวเองวันนี้ในคาบทบทวนนะคะในคาบทบทวนให้หนูไปเคลียร์งานค้างไปเคลียร์งานเก่าของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ อย่างออเดย์อ่ะ ถ้าตอนแรกอะมิกะว่าเนี่ยถ้าคนเข้าโฮมรูมน้อยๆมิจะให้มาคาบทบทวนแต่ว่ามีเพื่อนที่ลามานะคะก็คือออเดลาโฮมรูมเขาแจ้งนะคะฮารุกะลา2วันเลยทั้งวันเลยนะคะลาไปต่างจังหวัดเดินทางต่างจังหวัด อ่ะ อันนี้หมดชั่วโมงมิดแล้วนะโฮมรูมมิดไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่า หนูต้องเตรียมเรียนวิชาต่อไปแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะมีอะไรให้มิดช่วยเหลือหนูทักมาได้ตลอดเลยนะคะ ยืมเงินก็ได้แต่อย่ายืมเยอะมิดก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แล้วนะคะโอเคบ๊ายบายลูกสวัสดีค่ะตั้งใจเรียนนะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ